นี่ไงนี่ไงตัวเล็กตัวเล็กมาแล้วลูกแม่แล้ว อ่ะลูกอ่ะ อันนี้อะไรน่ารักมากเลยเดี๋ยวแม่แม่แม่คุณแม่เอา
เอาไปอีกได้ไหม ไปอีกแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็วทีนี้ก็หยิงนะเนี่ย
อุ้ยคุณแม่
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel
วันนี้มันทำอะไรอีกอะ
แวะมาหาหมาอีกแล้วค่ะทุกคน พอดีว่าอาหารหมาหมดนะคะ ก็เลยซื้ออาหาร อันนี้ของทาโร่ อันนี้ของทาโร่ ส่วนอันนี้ก็ของแม่มันนะคะ อันนี้ก็ขนมของน้องๆนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ก่อนนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้แค่เอาอาหารมาให้คุณแม่อย่างเดียว แต่วันนี้เราไม่ได้เอาอาหารมาให้หมาอย่างเดียวนะคะ ทุกคน วันนี้วิมีแผนอะไรมาแกล้งคุณแม่ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปให้คุณแม่ก่อน โอ้โอ้โอ้ การเลี้ยงหมานี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะทุกคน บีมาอยู่ที่นี่มาหนึ่งคืนนะคะ จะบอกว่าเหนื่อยมากกับการเลี้ยงหมาทั้งแปดตัวเพราะมันดื้อมาก ใครที่แบบว่าอยากจะส่งอาหารมาให้น้องหมาทั้งแปดตัวนะคะ ส่งมาได้นะคะ ทุกคน เป็นสปอนก็ได้ เป็นอาหารก็ได้ อยากให้ช่วยเรื่องอาหารมาก เนี่ยทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่าเราเพลียๆกันหน่อยนะคะ
มีคนมีคน กินก่อนเลยลูกแม่ยังไม่แก่เลยค่ะ
ใช่
เบกกี้ชื่อเก่าชื่ออะไรนะ
ไอ้ดำ ตัวเนี้ยขนสวยมาก แล้วทุกคนดูดิ มันอ้วนท้วนสมบูรณ์ มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะ มันอ้วนทุกตัวเลยค่ะ มันอ้วนทุกตัวเลยค่ะ คุณแม่เลี้ยงดีมาก แล้วก็ขนสวยมาก
โอ
ไอ้ตัวไม่ได้ว่าจะให้เฉพาะหมาที่บ้านเรานะคะ
้
อืม
เพราะเราต้องเอาไปให้หมาที่ป่ามัน แต่ว่าเราก็ผสมข้าวไง
อ๋อ อ๋อเออจะบอกว่าคุณแม่ไปเจอหมาจรอีกกลุ่มนึงเอาเลยบ้านเราไปนิดนึงอ่ะจะมีหมาจรที่เขาเหมือนแบบคลอดลูกมาใหม่ๆแล้วค่ะเนี้ยไม่มีใครเลี้ยงคุณแม่ก็เลยเหมือนแบบแวะเอาข้าวไปให้ทุกวันทุกวันอาหารหมาก็เลยหมดเร็วนะคะใครสนใจก็ส่งอาหารหมามาได้โอ้โหตัวใหญ่กันนะโอ๊ยโอ๊ย เออวันนี้ยังไม่ได้บอกทุกคนนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปให้อาหารหมาจรกันด้วยนะคะ หมาจรที่ไม่ใช่เซตนี้อ่ะ <laughs> ทุกคนยังมีอีกเซตหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ลูกไปเลี้ยงหมาจรเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไป นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วบีมาแล้วตัวดำนี่ไงเออไง
อุ้ยวิวสวยมากเลยอ่ะบีม
เหรอกินข้าวกินข้าว
อย่าอย่าวางอย่างนั้นเนี่ยมันนั่นไป โอ้ยอย่ากัดกันนะคะอย่ากัดกันนะลูกนะถ้ากัดแล้วไม่กินนะคะ
อุ้ย โอ้มาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วเรียงคิวเลยจ้า
อ่ะอย่าทะเลาะกันนะลูกนะตัวนี้ตัวนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้ามทะเลาะกันนะคะ
อืม
อุ้ย
โอ
ว้า
้
เนี่ยคุณแม่ก็จะแบ่งข้าวที่ให้น้องหมาทั้งเก้าตัวนะคะก็จะมาให้เป็นแบบว่าเซตนี้ด้วยนี่ก็เป็นเซตหมาจรเหมือนกันค่ะ อันนี้อีกที่หนึ่งนะคะโอ้โหนี่คุณแม่มาเจอหมาแถวนี้ได้ไงเนี่ยมากินข้าวจ้า มาดีจ้า
นี่ไงนี่ไงตัวเล็กตัวเล็กมาแล้วลูกแม่แล้ว อ่ะลูกอ่ะอ่ะ อ่ะเร็วเลยน่ารักมากเลยเป็นหมาพันธุ์เหมือนพันธุ์อะไรบีมที่ค้นได้บีมเร็ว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 อ่ะลูกอ่ะอ่ะเร็วเดี๋ยวแม่แม่แม่คุณแม่เอาเอาเอากลับไปได้ไหม
อะไรนะ
เอาไปอีกได้ไหม
ไปอีกแล้วเหรอ
สองตัว
สองตัวเลยมันเอาไปดิ
มาเร็วลูกเร็วลูกเร็วอ้วนตับอ้วนตับลูกแม่
เอาไปดิคุณแม่กลับเลยยกกลับเลยเร็ว
ตัวเดี๋ยวมันก็มากินช่างมันเถอะปะ
นี่นะคะก็เอาไว้ให้น้องหมาสองตัวกินแล้วก็อันนี้แม่มัน
มันจะมีอยู่สองตัว
โอเค
มันนึกว่าเราจะเอาลูกมันไง
งั้นเราก็อย่าไปเอามัน
มาทีไรมันก็เห่าอย่างนี้แหละ
ทุกคนบีม proud to present ตัวนี้มากตัวนี้แบบตัวอ้วนท้วมหลังอานด้วยนะจ๊ะหน้ามันตีนะคะ ก็เลยแบบว่า proud to present มากส่วนแบบตัวอื่นตาสองชั้นทุกคนดูอ้วนไหมล่ะ อ้วนไหม ตอนนี้คุณแม่ก็เลี้ยงจนรักไปแล้วแหละคือบีมมาอยู่คืนเดียวบีมก็รู้สึกถึงความแบบว่าชุลมุนวุ่นวายนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนบีมไม่ได้มารีวิวน้องหมาให้ทุกคนดูกันนะคะวันนี้บีมจะมาให้คุณแม่ทำอาหารให้หมากินใช่ไหมเออีพวกเนี้ยพอมันกินเสร็จแล้วมันก็จะนอนเลยมันจะแบบง่วงไวมากนะคะและบีมเตรียมของมาอย่างนึงอยู่ไหน
อยู่หลังรถไง
หมาเต็มบ้านไปหมด นั่นก็คือ แช่ หัวจระเข้ เนียนอยู่นะบีมอ่ะจะรอให้น้องหมาทุกตัวนะคะนอนลงแล้วบีมอ่ะเอาหัวจระเข้ไปวางไว้เฮ้ยเนียนอยู่นะแล้วเราอ่ะจะแกล้งคุณแม่บอกว่าคุณแม่จระเข้จะกินหมาเราลองวาง กากากลัวที่ไหน จริงใจหรอกนะ เดี๋ยวเราลองไปวางแบบเนียนๆก่อนปกติไอ้พวกนี้มันจะชอบนอนตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนียนนะเนียนเนียนดูดิดูในกล้องดิ
แกต้องนอนตรงนี้นะอุ้ยไม่ได้ตรงนี้มีมดคันไฟ
เอ้า
ย้ายย้ายย้ายห้ามนอนตรงนี้
ได้ไหมแล้วผ้าคลุมใช่ไหม
เราต้องหาพวกหญ้าอะไรเงี้ยมามุงมุงมุงให้มันดูแบบว่าเหมือนว่ามันบุกออกมาจากป่า
อ่า
A few moments later.
แอบแอบดูคุณแม่
คุณแม่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะยังไม่ทำอาหารให้หมาอีกหลังจากนี้ไม่มีอะไรมากค่ะก็รอคุณแม่หุงข้าวหุงข้าวเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็จะเอามาคลุกกับอาหารหมาแล้วก็ใส่พวกน้ำต้มจืดอะไรนิดหน่อยให้มันแบบมีรสอะไรอย่างงี้มากขึ้น นี่เด็กๆมากินข้าวตรงนี้
ทำไมต้องกินตรงนี้นะ
มันรู้งานนะเนี่ยพอวางจานปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าจะได้กินข้าวทันที กินข้าวกินข้าว
อย่าเพิ่งกินนะไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งกิน
นี่ก็จะเป็นแต่ละวันในการให้อาหารของคุณแม่นะคะ
ตั้ง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นไม่ไหวเพราะเธอจะเล่นกินทั้งหมดเลยเอารวมๆกันไง
อันนี้คือคุณแม่จะผสมอาหารเม็ดไปด้วยเพราะว่าหมามันจะได้แบบสุขภาพดีขนสวยอะไรอย่างนี้ไง
เร็วเร็วเร็วทีนี้ก็หยิงนะเนี่ย
อุ้ยคุณแม่
ไป
Run.
อะไรอ่ะ
จระเข้
บีม
แม่พอแล้วพอแล้ว
บีมมาช่วยดิบีม
พอแล้วหมากินอยู่ให้หมามันกินก่อน
อุ้ยเดี๋ยวมันก็กัดเอา
อีกนิดนึงอ่ะลูกตายแล้วนะโอ้ยเหนื่อยจระเข้ปลอมเอามาเป็นพ็อปให้มันเอามันไปวางก่อนนะ
โอ้ยแม่จะตายแม่ไม่ได้ว่าจระเข้แม่ว่าเป็นเป็นตัว ตัวตะกรวด
ในขณะเดียวกันหันกล้องกลับไป
เห็นไหมเห็นไหม
สำเร็จไหมเนี่ย
คุณคุณแม่เสื้อสุดใจเลย ไหวไหมเนี่ยโอ้เหนื่อยเลยอะ
ตายแล้วคันนี้
แต่คุณแม่ไม่ได้คิดว่าเป็นจระเข้
คุณแม่คิดว่าเป็น
เป็นตัว
ตัวเงินตัวทอง
ใช่ใช่เพราะว่าในป่ามันมีไงเออนึกว่ามันของจริงมันจะมากัดลูกหมาคุณแม่นั่นนะ
โอเคตกตกตกมามาขึ้นมา
ฝนตกแล้วแล้วฝนตกขึ้นมา
มาขนม
มาแล้ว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 
ล้มแล้ว
นับดูกี่ตัว
นี่นะคะให้ขนมเด็กๆนะคะยัวเยียกันไปหมดเลยไม่รู้ใครได้กินใครไม่ได้กินบ้างเนาะหมาหายทุกคนหมาหมาหาย
เออ
มาแล้วไป มันอยู่
ไอตัวนี้ขี้กลัวไอตัวนี้ขี้กลัวอ่ะเข้ามาเรามาเรามาขึ้นมาบนนี้เลยเดี๋ยวดูหัวบีเปียก
มานี่เลย มากินขนมแล้ว มานี่
มันตามเสียงบีม
มานี่เร็ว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 
ขึ้นมาบนขึ้นไป
นี่นี่ขนมอยู่นี่ มานี่เร็ว เร็ว
<laughs> ไปเต็มเลย
โอ้ยเยอะกว่าเดิมอีกนี่ทุกคนทุกคนมานี่นี่ทุกคนดูนะทุกคนดูนี่พี่บีมไปตรงนู้นแล้วพี่บีมตรงนู้นแล้ว
พี่บีมแล้วนะ
เออตรงนี้
แม่กินเรียบ
เฮ้ยสีขาวเนี่ยเฮ้ยนี่ดูตรงนี้ไปตรงนู้นแล้วเย้ ไป และนี่นะคะก็คือเรื่องสั้นๆของคุณแม่นะวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนให้กำลังใจคุณแม่บีมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Littlebeam Channel นะคะวันนี้บีมขอปิดรายการไปกับสวนมันนะคะและน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะทั้งสี่ตัวด้วยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย